สวัสดีค่ะ จอยจากกระเป๋า Coach by imshopping นะคะ วันนี้เลยค่ะ มาแนะนำนะคะ มารีวิวคอลเลกชันใหม่นะคะ ซึ่งเป็นคอลเลกชันวันวาเลนไทน์นะคะ ก็จะมีรุ่นนอริต้านะคะ รุ่นนี้คือน่ารักมากๆนะคะ ใครที่ชอบกระเป๋าใบเล็กแต่ใส่ของได้ครบแนะนำเลยนะคะ รุ่นที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ Signature นะคะ เป็นทรงกล่องแบบนี้นะคะ จะมี 2 ซิปค่ะ ลูกค้ามีซิปด้านหน้า แล้วก็จะมีซิปด้านหลังแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือน่ารักมากๆ ใส่มือถือได้เช่นเดียวกัน สายยาวถอดได้แล้วก็ปรับได้นะคะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นที่ขายดี แล้วก็คนตามหานะคะ นั่นก็คือ Dempsey Tote ไซส์ 22 นั่นเองนะคะ ซึ่งไซส์นี้สามารถใส่กระเป๋าตังค์ใบเล็กใบกลางใบยาวได้นะคะ แล้วก็ใส่มือถือได้ทุกรุ่นเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวแบบถือให้ดูกันนะคะ รุ่นนี้นะคะก็สามารถคล้องแขนได้แบบนี้นะ หรือว่าใช้สายยาว cross body ได้ รุ่นนี้ก็จะหิ้วแบบคุณหนูนะคะ สวยๆ หรือจะ cross body ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนใบนี้ก็คือคล้องแขนนะคะ หรือว่าสะพายไหล่แบบนี้นะคะ ก็สวยเช่นเดียวกันนะคะ หรือจะหาสายยาวมา cross body ก็ได้ค่ะ ใครชอบลายนี้นะคะ คอลเลกชันนี้ก็แนะนำว่าสั่งซื้อได้เลยนะคะ จริงๆมันมีหลายรุ่น แต่ว่าจอยนำมาแค่ 3 รุ่นเท่านั้นนะคะ ชอบรุ่นไหนก็สอบถามราคานะคะ แล้วก็สั่งซื้อได้เลยค่ะ
โอเค